คอมพิวเตอร์ อุปกรณ์ชิ้นเล็กๆ ที่สร้างความยิ่งใหญ่ให้กับโลกของเรา พัฒนาการด้านเทคโนโลยี การสื่อสาร หรือแม้แต่วิวัฒนาการของมนุษยชาติล้วนมีจุดเริ่มต้นมาจากเจ้าสิ่งเหล่านี้ทั้งสิ้น แต่วัตถุที่สร้างความยิ่งใหญ่ให้กับโลกชิ้นนี้ จะไม่สามารถทำประโยชน์อะไรได้เลย หากขาดสิ่งหนึ่งที่ทำหน้าที่สั่งการมัน ที่เรียกว่าซอฟต์แวร์
ชื่อกนกวรรณสมวรรณค่ะ เรียนคณะวิศวกรรมศาสตร์ สาขาวิศวกรรมคอมพิวเตอร์ ชั้นปีที่ 4 ค่ะ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีมหานครค่ะ แรงบันดาลใจเกิดตั้งแต่ตอนส้มเรียนมัธยมตอนม.5 ค่ะ คือส้มได้เรียนเขียนเว็บพื้นฐาน HTML เงี้ยค่ะ แล้วส้มก็รู้สึกว่าส้มชอบ งานที่ส้มถนัดก็คงจะเป็น Database ค่ะ Database ออกแบบระบบฐานข้อมูล แล้วก็เขียนโปรแกรมให้ใช้งานได้ค่ะ ส้มอยากเป็นโปรแกรมเมอร์ที่เก่ง แล้วก็ออกแบบระบบที่ใช้งานได้ดี เขียนโปรแกรมให้เด็กๆเข้ามาใช้เป็นสื่อการเรียนการสอนนะคะ เพราะว่าเด็กไทยสมัยนี้ชอบเกี่ยวกับเทคโนโลยี ชอบเล่นอินเทอร์เน็ตเนี้ยค่ะ ส้มอยากทำนะคะค่ะ
ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรสนั่นศรีสุขนะครับเป็นอาจารย์ประจำที่ภาควิชาวิศวกรรมคอมพิวเตอร์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีมหานครนะครับในหลักสูตรที่เป็นวิศวกรรมคอมพิวเตอร์เนี่ยเราจะเน้นในการเรียนทั้งซอฟต์แวร์และก็ฮาร์ดแวร์นะครับในส่วนของซอฟต์แวร์ก็คือส่วนของโปรแกรมเป็นส่วนที่ควบคุมให้คอมพิวเตอร์ทำงานได้ในส่วนของฮาร์ดแวร์ก็คือตัววงจรอิเล็กทรอนิกส์เพราะฉะนั้นถ้าเราเรียนวิศวะคอมเราจะเรียนผสมกันทั้งซอฟต์แวร์และฮาร์ดแวร์ ความแตกต่างของวิศวกรรมคอมพิวเตอร์กับวิทยาการคอมพิวเตอร์ที่สำคัญเลยนะครับวิศวกรรมคอมพิวเตอร์เป็นการเรียนผสมกันระหว่างวิทยาการคอมพิวเตอร์กับอิเล็กทรอนิกส์จะเป็นการเรียนซอฟต์แวร์อย่างเดียวเรียนการเขียนโปรแกรมเรียนการออกแบบอัลกอริทึมเรียนรู้อัลกอริทึมในการจัดการตัวโครงสร้างข้อมูลแต่ว่าถ้าเป็นวิศวกรรมคอมพิวเตอร์เนี่ยจะเรียนทั้งการเขียนโปรแกรม นะครับเรียนระบบคอมพิวเตอร์ด้วยและที่สำคัญก็คือเรียนตัวระบบอิเล็กทรอนิกส์ด้วยนะครับเพื่อให้วิศวะคอมเนี่ยสามารถออกแบบวงจรได้นะเพราะฉะนั้นสรุปได้ง่ายก็คือวิทยาการคอมพิวเตอร์คือซอฟต์แวร์อย่างเดียววิศวกรรมคอมพิวเตอร์คือซอฟต์แวร์ผสมกับฮาร์ดแวร์ ในสายของวิศวกรรมคอมพิวเตอร์การทำงานค่อนข้างจะกว้างมากนะครับ เนื่องจากว่าเราอาจจะไปทำเป็นเว็บโปรแกรมเมอร์ก็ได้ เป็น mobile programmer เขียนโปรแกรมให้ทำงานบนแท็บเล็ต เขียนโปรแกรมให้ทำงานบน PC ก็ได้ เขียนเกมก็ได้นะครับ หรือแม้กระทั่งในทีมที่ทำแอนิเมชันก็จะมีฝ่ายที่ออกแบบกราฟิก แล้วก็ฝ่ายที่สำคัญก็คือฝ่ายในการเขียนตัวให้แอนิเมชันมันมีชีวิตขึ้นมา
ผมนายสมยศพานพครับ เรียนคณะวิศวกรรมศาสตร์ สาขาวิศวกรรมคอมพิวเตอร์ ชั้นปีที่ 4 ครับ เรียนอยู่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีมหานครครับ เริ่มแต่ปีที่ 1 ครับ ปีที่ 1 ก็จะเป็นการเรียนวิชาพื้นฐานทั้งหมด เช่น คณิตศาสตร์ ฟิสิกส์ เคมี และภาษาอังกฤษ ก็จะเป็นการปูพื้นฐานให้กับบุคคลที่ไม่เคยเรียนสายวิทย์อะไรอย่างนี้มาก่อนครับ และพอขึ้นปีที่ 2 ปุ๊บ ก็จะเข้าสู่การเรียนเกี่ยวกับด้านคอมพิวเตอร์ทั่วไป เช่น การออกแบบวงจรอิเล็กทรอนิกส์ วงจรดิจิตอล แล้วก็การเขียนโปรแกรมพื้นฐาน ซึ่งในปีนี้ถ้าสมมติเราเรียนจบครับ เราก็จะสามารถออกแบบอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆได้ เมื่อขึ้นสู่ปีที่ 3 นี่เป็นปีที่ยากหน่อยครับ ก็เป็นปีที่ เรียนเขียนโปรแกรมระดับสูงขึ้น เช่น เขียนโปรแกรมบนเว็บ เขียนโปรแกรมบนมือถือ แล้วก็เขียนโปรแกรมติดต่อกับอุปกรณ์ต่างๆ ปีที่ 4 ก็จะเป็นปีที่นำความรู้ตั้งแต่ปีที่ 1 มาจนถึงปีที่ 4 มาทำโปรเจกต์ ก็จะเอาสิ่งที่เราชอบมาทำโปรเจกต์
สำหรับผู้ที่สนใจจะเรียนทางด้านวิศวกรรมคอมพิวเตอร์นะครับ อย่างที่หนึ่งก็คือต้องมีใจรักและก็ชอบทางด้านคอมพิวเตอร์นะครับ ก็อาจจะเป็นคนที่ ได้ใช้คอมพิวเตอร์บ่อยๆ มีความอยากรู้อยากเห็นว่าโปรแกรมตัวนั้นมันสร้างขึ้นมาได้ยังไงทำขึ้นมาได้ไง อยากที่จะสร้างขึ้นมาบ้างนะครับ ซึ่งตรงนี้จะเป็นคุณสมบัติที่สำคัญของคนที่อยากจะเรียนวิศวะคอม เพราะฉะนั้น การเตรียมตัวก็อาจจะเตรียมตัวตั้งแต่มัธยมนะครับ เพื่อที่จะทำเกรดให้ได้เกรดสูงๆนะครับ ก็จะเข้าได้โดยง่าย แล้วก็การสอบสัมภาษณ์ก็จะเป็นการสอบสัมภาษณ์โดยทั่วไปนะครับ ทางจิตวิทยา แล้วก็ในเรื่องของคณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ ความรู้พื้นฐานทั่วไป หัวใจสำคัญของการเรียนในสาขานี้ก็คือต้องมีองค์ความรู้ทางด้านวิทยาศาสตร์พื้นฐานนะครับ เพราะฉะนั้นน้องๆที่อยู่ในระดับมัธยมนะครับ ก็ควรจะเตรียมตัว ก็ควรจะมีความรู้ทางด้านฟิสิกส์นะครับ คณิตศาสตร์ เนื่องจากฟิสิกส์เนี่ยมันเป็นความรู้พื้นฐานทางด้านอิเล็กทรอนิกส์นะคณิตศาสตร์ก็เป็นความรู้พื้นฐานทางด้านวิศวะและน้องๆก็อาจจะไปเรียนหรือว่าไปหาความรู้เพิ่มเติมในเรื่องการเขียนโปรแกรม ถ้าใครสนใจที่อยากจะเป็นโปรแกรมเมอร์ก็อาจจะต้องเตรียมตัวหรือว่าหาความรู้พื้นฐานที่เกี่ยวข้องกับการเขียนโปรแกรมนะครับ ก็อาจจะทดลอง ใช้งานโปรแกรมที่เราสนใจ แล้วก็ลองหาโจทย์ง่ายๆนะครับ แล้วเราค่อยๆต่อยอดทำให้มันยากขึ้นยากขึ้นเรื่อยๆ ก็จะเป็นการสะสมความรู้ แล้วก็การวัดตัวเราเองด้วยนะครับ ว่าตัวเราเองเหมาะที่จะเรียนสาขานี้หรือเปล่า ในความภูมิใจของการเป็นโปรแกรมเมอร์เนี่ยถ้าเราถามว่าคอมพิวเตอร์มันฉลาดหรือไม่คอมพิวเตอร์มันจะฉลาดมันจะขึ้นอยู่กับซอฟต์แวร์ถ้าโปรแกรมเมอร์ฉลาดสามารถใส่องค์ความรู้ให้กับตัวซอฟต์แวร์ได้มากเพราะฉะนั้นถ้ามีคนเอาซอฟต์แวร์เราไปใช้ต่อเพราะฉะนั้นเราก็จะมีความภาคภูมิใจว่านั่นคือสิ่งที่เราได้สร้างขึ้นมานะครับมันเป็นความฉลาดที่เราใส่เข้าไปในตัวโปรแกรม
โปรแกรมคอมพิวเตอร์สามารถสร้างประโยชน์นานับประการให้แก่มนุษย์ แต่ในทางกลับกัน สิ่งเหล่านี้ก็สามารถเป็นเครื่องมือทำลายล้างอย่างมหาศาลได้เช่นเดียวกัน นักพัฒนาซอฟต์แวร์ที่ดี จึงต้องมีความคิดในเชิงสร้างสรรค์ ที่จะสรรสร้างสิ่งดีๆ ให้เป็นประโยชน์ต่อสังคม เพื่อพัฒนามวลมนุษยชาติ ให้ก้าวหน้าต่อไปอย่างไม่มีที่สิ้นสุด